3 พฤติกรรมที่หมอจะเลี่ยงให้ได้มากที่สุด เพราะหมอไม่อยากแก่เร็วหมอเจอคนไข้มาหลายคนมากนะครับที่ไม่อยากแก่เร็ว แต่กลับยังทำพฤติกรรม 3 อย่างนี้นะครับ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันกำลังเร่งให้คุณแก่เร็วอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกด save คลิปนี้ไว้ดูนะครับผมเพราะ 3 พฤติกรรมนี้จะช่วยคุณหน้าเด็กลงหนึ่งเลยคือหยุดนั่งนานเกินไป ทราบกันหรือเปล่าครับว่าการที่เรานั่งอยู่เฉยๆนานเกินไป โดยเฉพาะเกิน 6 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคเรื้อรังมากมายนะครับโดยเฉพาะภาวะหัวใจขาดเลือดภาวะสมองเสื่อมการนั่งเฉยๆในแต่ละวันเนี่ยทำให้เลือดไปเลี้ยงผิวได้ไม่เพียงพอทำให้ผิวเริ่มหมอง ผิวเหี่ยวฝ้าชัดขึ้นง่ายๆแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับและอีกข้อหนึ่งที่น่ากลัวมากคือกล้ามเนื้อสะโพกก็จะฝ่อเร็วมากๆจะมีอาการปวดเมื่อยได้ง่ายนะครับผมเคล็ดลับคือการขยับตัวทุกๆชั่วโมงครับอาจจะแค่ลุกมายืดเส้นเบาๆลุกมาเดินเล็กๆน้อยๆนะครับช่วยลดความเสี่ยงที่จะแก่เร็วได้แล้วนะครับเรื่องที่ 2 คือการกินหวานสะสมทุกวัน ที่เคยพูดเสมอมานะน้ำตาลคือยาพิษ น้ำตาลคือสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการเลย แต่เราถูกสมองมันหลอกอยู่ว่าเราต้องกินหวานไม่งั้นเราจะมีพลังงาน จริงๆแล้วร่างกายเราใช้น้ำตาลเป็นพลังงานน้อยมากๆนะครับที่สำคัญเลยน้ำตาลไม่ได้แค่ทำให้คุณอ้วน แต่มันกำลังทำลายคอลลาเจนใต้ผิวคุณทำลายหลอดเลือดของคุณรวมถึงสมองคุณด้วยทำให้ผิวเหี่ยวง่าย แบบไม่หายกลับมาอีกเลยและที่น่ากลัวสุดก็คือการอักเสบที่สมองเราทำให้คุณลืมง่ายอารมณ์แปรปรวนและเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นของหวานถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องกินเลยนะครับเพราะว่าในอาหารทุกๆมื้อก็จะมีน้ำตาลแฝงมาอยู่แล้วนะครับผมไปเพิ่มภาระให้กับอินซูลินร่างกายคุณด้วย 3 ครับใช้มือถือทั้งวันแทบไม่พัก คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ากำลังเสพติดโดพามีนจากการเล่นมือถือไถฟีดไปเรื่อยๆนะครับแต่รู้เลยครับว่าเจ้ามือถือที่เราติดกันอยู่คือกับดักของการแก่ไวครับคุณจะเริ่มหมดไฟคุณจะเริ่มเบลอเริ่มไม่อยากลุกไปทำอะไรพอสมองคุณเหนื่อยเรื้อรังก็จะนำพาไปสู่การเสื่อมของฮอร์โมนในร่างกายของคุณ เป็นต้นเหตุของการแก่เร็วทำให้ผิวคุณโทรมง่ายสำคัญเลยคือระบบเผาผลาญคุณก็จะพังง่ายขึ้นพยายามหยุดใช้มือถือทุกๆ 30 นาทีนะครับเพื่อเป็นการพักสายตาของคุณ อาจจะนั่งทำสมาธิคุยกับคนรอบข้างให้มากขึ้น กิจกรรมง่ายๆเท่านี้นะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูฮอร์โมนของคุณและร่างกายของคุณและสายตาของคุณไปในตัว เพราะฉะนั้นรู้เท่าทันพฤติกรรมของคุณนะครับผมเพราะ3สิ่งที่หมอพูดมาเนี่ยหมอเชื่อเลยว่าคนในยุคปัจจุบันเนี่ยเสพติดแบบไม่รู้ตัวและสำคัญเลยแก้ยากมากๆเพราะฉะนั้นเริ่มต้นดูแลให้ถูกจุดตั้งแต่วันนี้จะทำให้คุณยังดูดีแข็งแรง และมีพลังกับชีวิตคุณไปได้อีกนานเลยที่สำคัญเลยแก่ช้าลงแน่นอนครับ
ถ้าคุณอยากหน้าเด็กสุขภาพดี และอายุยืนแบบยั่งยืน ผมขอแนะนำสูตรลับชะลอวัยนูตาพรามพิกโนติก้ารวมสารสกัดระดับเซลล์ที่วงการแพทย์ชะลอวัยทั่วโลกใช้อย่างต่อเนื่อง ลูกค้าหลายคนใช้ต่อเนื่อง 6-12 เดือน รีวิวว่าผิวแน่นขึ้นจริงแบบรู้สึกได้ ตื่นมาสดชื่น หลับลึกแบบไม่เคยเป็นมาก่อน หายเหนื่อยง่ายแม้ทำงานหนัก อายุ 50 บวก ยังรู้สึกฟิตขึ้น ตอนนี้มีโปรพิเศษอยู่ ทักมาปรึกษาทางทีม DRO ได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่าง เพื่อรับราคาสำหรับลูกค้าใหม่ เพราะการย้อนวัยต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่มันจะยากขึ้นในวันข้างหน้าครับ